หลวงพ่อก็เคยบอกนะหลวงพ่อฤาษีท่านบอกคนเราอ่ะ เป็นผู้ชายก็เหมือนกันไม่จำเป็นต้องบวชก็ได้ เราก็สามารถปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมได้บรรลุพระอรหันต์ได้เหมือนกัน ถ้าเราปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะ เพราะว่าถ้าใครไม่แน่จริงนะอย่าไปบวช เพราะศีลฆราวาสนี่แค่ศีลห้าเรามีหนทางลงนรกแค่5ทาง แต่ถ้าไปบวชแล้วเนี่ย หนทางที่เรา ลงนรก227ทางเลยนะมันเยอะกว่ากันเยอะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา คิดว่าเราไม่ไหวเราก็ไม่ต้องไปบวชปฏิบัติ ฆราวาสนี่แหละปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระเจ้าคือ ศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ยรับรอง เราก็สามารถบรรลุ เป็นพระอรหันต์ได้ ไม่ต้องกลับมาเกิดได้ แต่เราต้องทำจริงๆจังๆอย่าไปหล่อๆแหละๆทำมั่งไม่ทำมั่ง ผู้หญิงก็สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้เหมือนกัน ถ้าเรา ฆราวาสญาติโยมนี่แหละไม่จำเป็นว่า จะต้องไปบวช ปฏิบัติได้ เราก็สามารถบรรลุได้แล้วปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าสอนก็คือ ปฏิบัติตามมรรคมีองค์8ย่อไหมก็เป็นศีลสมาธิปัญญาอย่างที่เราแนะนำกันตรงนี้เราแนะนำสั่งสอนกันตรงนี้เอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแนะนำกัน ถ้าเราทำเนี่ยเราได้ทุกคนปฏิบัติตามเนี้ยปฏิบัติตามมรรคมีองค์8สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติ สัมมาสมาธินะถ้าเราปฏิบัติเนี่ย ได้มรรคได้ผลทุกคน เรามาปฏิบัติเนี่ยเราต้อง มารู้ลมหายใจใหม่ๆก็ต้องฝึกกันก่อนนะจิตเราต้องได้รับการฝึก มารู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ใจเข้าไปยาวก็รู้หายใจออกมายาวก็รู้ หายใจเข้าไปสั้นก็รู้หายใจออกมาสั้นก็รู้แค่นี้รู้แค่นี้รู้ลมเข้ารู้ลมออก อย่างอื่นไม่ต้องไปรู้เวลานี้เวลาที่เรามาดูลมหายใจอย่างเดียว ยังไม่ใช่เวลาที่เรามาคิด พระพุทธเจ้าสอนนะต้องมาสมถะก่อน แล้วถึงจะมาวิปัสสนา สมถะนี่ก็รู้ลมเข้ารู้ลมออกเนี่ย จนมีสมาธิ ทรงฌานได้ตั้งแต่ฌานหนึ่ง ฌานสองฌานสามฌานสี่ ถึงอุเบกขา เนี่ย ก็คือสมถะนะ ยกจิต ขึ้นมาพิจารณาคือยกมาฌานสามมาพิจารณาธรรม เนี่ยคือตัววิปัสสนาเห็นไหมเราต้อง คู่กันมันต้องมาด้วยกันนะมีขั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วถึงมาขั้นที่สอง ธรรมะพระพุทธเจ้าเนี่ย สมถะแล้วถึงจะวิปัสสนา ไม่ใช่ว่าสมถะอย่างเดียวพอใจละนั่งสงบเฉย นั่นก็ไม่ได้อะไรไม่ได้มรรคไม่ได้ผล บางที่ก็อาจจะสอนวิปัสสนาอย่างเดียวนั่งปุ๊บคิดปั๊บอย่างนั้นก็ไม่ได้อะไร เพราะคิด ในที่จิตเรายังมีกิเลสอยู่จิตเรายังไม่ได้รับการฝึก เราก็จะมีกิเลสอย่างเดียว คิดมันก็ตามใจ เราจะคิดอะไรเห็นไหมมันจะคิดอยู่ในโลภะโทสะโมหะราคะ เราก็ไม่สามารถหลุดพ้น จากกิเลสทั้งหลายได้นะเราก็จะไม่หนี การเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องมาด้วยกัน ขั้นที่หนึ่งก็คือสมถะก่อนมารู้ลมหายใจก่อน ตราบใดที่เรายังรู้ลมหายใจไม่ได้ทรงฌานไม่ได้เนี่ย เราจะไปขั้นที่สองไม่ได้มันต้องลำดับขั้นของมัน อย่างการเดินขึ้นบันไดเนี่ยเห็นไหมเราต้องผ่านขั้นที่หนึ่งก่อน ถึงจะไป ขึ้นบันไดอ่ะมันมีสองขั้นก็คือขั้น ชั้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะ จากชั้นที่สองเนี่ยจะไปชั้นที่สองเราต้องก้าวทีละขั้นทีละขั้น ไม่ใช่อยู่ๆเราก็จะกระโดดไม่ขึ้นบันไดละกระโดด มันก็เป็นไปไม่ได้กระโดดแล้วก็ตกลงมาอย่างเดียวไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องให้อาหารใจก่อน คือ มีสมาธิก่อน ถึงจะมาวิปัสสนา ตอนนี้เรามาฝึกจิตของเราให้จิตเราสงบจากกิเลสทั้งหลาย เราถึงมาวิปัสสนา ตอนนี้เราจะให้นั่งเงียบไปก่อนก็คือมาดูลมเข้าลมออก หายใจเข้าไปยาวก็รู้หายใจออกมายาวก็รู้ หายใจเข้าไปสั้นก็รู้หายใจออกมาสั้นก็รู้ หายใจเข้าไปแรงก็รู้หายใจออกมาแรงก็รู้ดูแค่เนี้ยไม่ต้องไปรู้อย่างอื่น แล้วจิตเรามันจะค่อยๆสงบลงสงบลงสงบลง ถ้าสมมุติเราง่วง มีวิธีให้แก้ให้ละก็คือ พุทโธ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 ไม่ต้องจับลมท่องดังๆแล้วก็จะหายง่วง ถ้าเราฟุ้งอย่างอื่นคิดนู่นคิดนี่แล้ว ตอนนี้เราไม่สามารถจะช่วยใครได้นะ ใครจะเป็นจะตายเราจะเป็นจะตาย ไม่สามารถจะไปช่วยใครได้ทั้งนั้น คิดมาก็ไม่มีประโยชน์อะไร ในการคิดเพราะฉะนั้นดึง ความคิดมาดูลมหายใจ รู้ลมเข้ารู้ลมออกมันไปคิดก็ดึงกลับมา การคิด ที่ยังไม่มีสมาธิเนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร มันเป็นนิวรณ์ มันเป็นกิเลส ที่ทำให้เราติดอยู่ในวังวน ที่ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้ ต้องดูลมเข้าดูลมออกแค่นี้ ใหม่ๆก็อย่างเงี้ย แก้เป็นอย่างๆมันไม่ใช่แก้ง่ายๆนะคนเราเราติดมาไม่รู้กี่ภพชาติ กิเลสเนี่ยมันมาตามเรามาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ กับการที่เราจะมาบอกหยุดห้ามคิด มันห้ามไม่ได้ เราต้องค่อยๆปลอกมันค่อยๆปอบมันมั่งขู่มันมั่ง ดูลมนะดูลมนะ บางทีไม่คิดเรื่องอื่นนะคิดเรื่องอื่นมันเป็นบาปนะมันไม่ได้บุญนะ แค่เรามาเนี่ยตอนนี้เราก็เหมือนกับดูลมหายใจเนี่ยเราเหมือนกันมาละบาปบำเพ็ญบุญ เรามาถึงตรงเนี้ย แค่เรามารู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเราก็ได้บุญละ เราจะต้องได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศล เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปท้อไปถอย บางคนก็โอ้ทำมาตั้งนานแล้วยังไม่ไปถึงไหนเลย การเดินทางเนี่ย เราต้องมีความอดทนเราไปถึงโอ้ไม่ถึงสักทีไม่ถึงสักทีเมื่อไหร่จะถึงอย่างนั้นมันยิ่งบั่นทอนจิตใจของเราเหลืออีกตั้งไกล เดินอย่างเดียวแล้วนะจะถึงเมื่อไหร่ช่างมันเราไม่หยุดเดินเห็นไหมเราถึงเวลาเห็นไหมแป๊บเดียวมันก็จะถึงแล้ว แต่ถ้าเรา เมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่มันบั่นทอนกำลังใจตัวเองมันนั่งสมาธิเหมือนกันนั่งไป จะได้เมื่อไหร่ช่างมันดูลมเข้าลมออก ถ้าเราไม่หยุดดูลมหายใจเนี่ย สุดท้ายมา เราก็ได้สมาธิเหมือนกันนะเพราะเรามีความตั้งใจไม่ละทิ้งกลางทางเหมือนเราเดินทางเนี่ย เราเดินตลอดเรามาดูลมตลอดนะมันต้องได้สักวันหนึ่งนะ อาจจะ5 วัน 7 วันได้ปีหนึ่ง2 ปี 3 ปีเห็นไหมแต่ถ้าเรายังไม่หยุดดูลมหายใจ สักวันหนึ่งเราก็จะทรงฌานได้ ให้เรามา ทำบ่อยๆการนั่งสมาธิเนี่ยดูลมหายใจเราต้องดูบ่อยๆ ถ้าเราดูเนี่ยมันก็จะได้เองแหละตรงนี้ จะไปเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้ยิ่งคิดก็ยิ่งไม่ได้ เพราะตกอยู่ในนิวรณ์โลภะ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ว่าเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่เนี่ยเราโลภะละ จิตเราหลุดจากสมาธิละ กิเลสเต็มๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไปอาจจะไปสนใจมันดูลมอย่างเดียวอย่างอื่นมันไปคิดเรื่องอื่นดึงกลับมา ไม่ต้องไปสนไปยังไม่ใช่เวลาคิดไปคิดเรื่องอื่นก็ดึงกลับมา เอาแค่เนี้ยทำแค่เนี้ยรู้ลมเข้ารู้ลมออก แล้วจิตเราจะสงบเองถึงตอนนั้นเราจะรู้ว่า จิตสงบโอ้มันเป็นแบบนี้นี่เองเห็นไหมที่ตามที่พระพุทธเจ้าบอกนะ จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้เห็นไหมเราจะรู้ถึงตอนนั้น เราจะรู้ความสุขเป็นยังไงตอนนี้เรายังไม่ถึงจุดตรงนั้นน่ะเรายังไม่รู้ถึงความสุขของจิตที่มัน รับการฝึกเห็นไหมตอนนี้เรากำลังมาฝึกจิตอยู่ ทำไป ลมเข้าลมออกแค่นี้ เราไม่หยุด ดูลมหายใจแล้วเราก็จะได้สมาธิในสักวันหนึ่ง ช้าเร็วก็อยู่ที่ว่าเราตัดนิวรณ์ได้ไวแค่ไหน ให้เรามาคิดพิจารณาบ่อยๆบ่อยๆสำหรับคนที่ทรงฌานได้ ฌานสองฌานสามก็แล้วแต่ตอนนี้เราก็ ถ้าคนยิ่งได้ฌานสี่ยิ่งดีถอนมายกจิตมาฌานสาม คนยังไม่ได้ก็ใครอยากจะลองก็ได้นะ ตอนนี้เราก็ กำหนด ขอบารมีพระพุทธเจ้า พระพุทธรูปจงปรากฏ จะเป็นสีอะไรก็ได้พุทธรูปพระแก้วมรกต สีขาวสีเขียว สีเหลืองสีทองพุทธรูปสีทองก็ได้กำหนดไว้ที่ศูนย์กลางกายของเรา พอเรากำหนดปุ๊บ พระพุทธรูปก็จะปรากฏปั๊บที่ศูนย์กลางกายของเรา เราจะเรียกว่านิมิตเราก็จะเห็น เป็นพุทธรูปอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา เห็นชัดไม่ชัดไม่เป็นไรนะ ถ้ามันไม่ค่อยชัดเราก็นะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะ ท่องช้าๆเราก็จะเห็นสี ชัดขึ้น ชัดแค่ไหนแค่นั้นดูแค่เห็นแค่ไหนแค่นั้น พอกำหนด ทีนี้เราเห็นถ้าเราเห็นเสร็จแล้วเราก็กำหนดให้พุทธรูป เลื่อนมาข้างหน้า พุทธรูปนี่จะอยู่ในศูนย์กลางกายของเราในกายเรานะที่เคยแนะนำไปละ พุทธรูปก็จะเลื่อนมาข้างหน้า เราก็นะมะพะทะนะมะพะทะ พุทธรูปก็ค่อยๆเลื่อนมาข้างหน้า แล้วก็ถอยกลับนะมะพะทะนะมะพะทะ เอาพระพุทธรูปไปอยู่ที่ศูนย์กลางกายเหมือนเดิม แล้วเราก็ถอยพระพุทธรูปไป นะมะพะทะนะมะพะทะไปถึงติดกระดูกสันหลัง เราก็จะเห็นบางคนก็จะเห็นชัดบางคนก็เห็นไม่ชัดไม่เป็นไร เราก็นะมะพะทะนะมะพะทะ กำหนดองค์ท่านเลื่อนมาตรงศูนย์กลางกายเหมือนเดิม ทีนั้นเราจะเลื่อนไปข้างซ้าย เราก็ท่องนะมะพะทะนะมะพะทะท่านก็จะเลื่อนมาติดอยู่ ในศูนย์กลางกายของเราออกมาติดอยู่ข้างๆ ทีนี้เราก็เลื่อนกลับมาที่เดิมนะมะพะทะนะมะพะทะที่เดิม ทีนี้เราเลื่อนไปทางขวา กำหนดพุทธรูปนะมะพะทะนะมะพะทะให้ท่านเลื่อนไปทางขวา ก็เลื่อนกลับมาที่ศูนย์กลางกายเหมือนเดิม นะมะพะทะนะมะพะทะนะมะพะทะดูตรงศูนย์กลางกายเราก็ดูนิ่งเฉย ดูเฉยนะไม่ต้องคิดดูพุทธรูปนะ บางคนก็จะเห็นพระพุทธรูปใสขึ้น ใสขึ้นจากสีเขียวก็จะเป็นสีใส ใสขึ้นใสขึ้น บางคนก็จากสีเหลืองทองสีทอง ก็จะเลื่อนเป็นสีใส ทุกสีเราดูก็จะกลายเป็นจะ ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีใส เป็นรูปเป็นพระพุทธรูปใส เราก็กำหนดดูเฉยนะดูเฉย เราเป็นผู้ดูพระพุทธรูปก็จะใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้น เราดูเป็นผู้ดูอย่างเดียว ดูจนพอใจละ ดูก็กำหนดพระพุทธรูปจงหายไปก็จะหายวับ จะเหลือแต่ความว่างสว่างที่ศูนย์กลางกายของเรา เราก็ดูความว่างสว่างที่ศูนย์กลางกายของเรา แล้วเราก็กำหนดจิต เอาจิตหรือความรู้สึกมาตั้งที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสอง จนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสอง จนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือ และยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา